สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกับรถ Jazz GE นะครับ นี่สวยเลยนะครับคันนี้ ที่วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูเนี่ยคือหนึ่งคาลิปเปอร์เนี้ยมันเป็นคาลิปเปอร์ที่ ไม่ค่อยได้พบเจอกันเนาะมีแต่ไม่เยอะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ ก็เลยอยากจะมาให้ดูนะครับ เรามาดูที่ตัวรถกันก่อนนะนี่เป็น Jazz GE นะครับ สีส้มสีส้ม เรียกส้มอะไรไม่รู้นะแต่ผมเรียกว่าส้มแล้วกันเนาะ นะครับไฟหน้าเป็นญี่ปุ่นหมดแล้วนะครับทั้งคัน สวยเลยครับเรียบๆทำเป็นตัว RS นะ นี่ภายในให้ดูภายในหน่อย นิดเดียวนิดเดียว หล่อมากหล่อมาก เนี่ยครับเรียบๆนะเจ้าของรถ เน้นคลีนนะครับ สวยเลยสวยเลย นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ระบบเบรกดีกว่า เป็นอะไร ปึ๊บ โอเค เรามาเริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนแล้วกันนะครับล้อชุดนี้เป็นขอบ15นะครับ เป็น SSR นะครับ นี่ ขอบ15นะ โอเค ยางเป็น โยโกฮาม่านะครับ Advan Neova AD08R นะ ช่วงนี้ก็เห็นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงระบบเบรกนะระบบเบรกคันนี้ เป็น Brembo Racing 4 pot นะครับ จากคู่กับจานชิ้นเดียวนะครับลูกค้าขอ request มาเลยนะครับขอเป็นจานชิ้นเดียวทางเราก็จัดให้ ครับ จานเป็นขนาดเท่าไหร่เป็นขนาด290 มิลนะครับ290นะครับ นี่เลยตามภาพนะครับ ทำลาย เป็นสล็อตนะครับเป็นซอสร่องโค้งนะครับ คาลิปเปอร์เป็น Brembo Racing นะ Brembo Racing แท้นะครับ Brembo แท้ สวยงามมากนะเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ว่าเผื่อใครชอบแนวนี้นะหรือดูคาลิปเปอร์รุ่นนี้อยู่นะครับ จัดได้เลยสวยหล่อตรงตัวนะครับ ถามว่าคาลิปเปอร์รุ่นนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมมันมีน้อยอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกคือหนึ่ง มันเป็นคาลิปเปอร์ที่ใส่ในรถแข่งนะครับ หลักๆจะอยู่ที่อเมริกานะครับ ทำให้ตัวคาลิปเปอร์รุ่นนี้จะเป็นมือสองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นเบรก ลึกๆหรือชอบสไตล์แบบนี้ จะ พยายามหามาใส่กันนะครับ แต่ชุดนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือสภาพครับ ดูสภาพเลยครับ คลีนมากนะครับไม่มีรอยเลยเท่าไหร่เลย นะส่วนใหญ่จะแบบมีรอยขูดขีดของหน้าคาลิปเปอร์มานี่ไม่มีเลย ค่อนข้างได้สภาพมาค่อนข้างดีมากนะครับ นี่สวยเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนหาคาลิปเปอร์รุ่นนี้อยู่ก็ลองดูนะครับ สวย นะครับ ขอบคุณครับ